สีเหงือกของสุนัข สัญญาณเล็กๆ ที่สะท้อนสุขภาพของพวกเขาได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณรู้หรือไม่ว่าเพียงแค่ตรวจดูสีเหงือกก็ช่วยประเมินภาวะสุขภาพเบื้องต้นได้ เหงือกสุนัขที่สุขภาพดี มีสีชมพูอ่อนและชุ่มชื้นกดเบาๆแล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเดิมภายใน หนึ่งถึงสอง วินาที หมายถึงการไหลเวียนเลือดที่ดีและปริมาณออกซิเจนในร่างกายเพียงพอ แต่ถ้าเหงือกซีดหรือขาว นั่นคือสัญญาณของปัญหา เช่นภาวะโลหิตจาง การสูญเสียเลือด หรือภาวะขาดน้ำที่รุนแรง เหงือกสีเหลืองหรือที่เรียกว่าดีซ่าน มักเกี่ยวข้องกับโรคตับการสะสมของน้ำดี หรือภาวะเม็ดเลือดแดงแตก อาการเหล่านี้ควรได้รับการตรวจอย่างเร่งด่วน เหงือกสีแดงผิดปกติ อาจแสดงถึงการติดเชื้อในกระแสเลือด ความดันโลหิตสูง หรือภาวะเหงือกอักเสบที่ไม่ควรมองข้าม หากเหงือกมีสีม่วงคล้ำ อาจเป็นสัญญาณของปัญหาในระบบทางเดินหายใจหรือหัวใจ การไหลเวียนออกซิเจนในร่างกายไม่เพียงพอ อาการนี้อาจรุนแรงและต้องรีบพบสัตวแพทย์ทันที สีเหงือกที่ผิดปกติเป็นมากกว่าการเปลี่ยนแปลงของสี แต่มันสะท้อนถึงปัญหาในระบบสำคัญของร่างกาย เมื่อสังเกตพบความผิดปกติ เจ้าของสุนัขควรรีบปรึกษาสัตวแพทย์ทันที เพื่อหาสาเหตุและรักษาได้อย่างถูกต้อง การตรวจสุขภาพของสุนัขเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการสังเกตเหงือกเพียงแค่ไม่กี่วินาที คุณก็ช่วยเพิ่มโอกาสให้สุนัขของคุณมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดีได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ขอให้กดไลค์ กดติดตาม กดยัง กดแล้วนะ กดเบาๆก็ได้ ขอบคุณค่ะ